เป็นฝั่งเมืองพัทยา ซึ่ง เดี๋ยวจะพาลงหาดแล้ว เด็กจะได้เล่นน้ำ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวเกาะล้านนะคะ กับหลานสาวนะคะ ที่เพิ่งเดินทางมาถึงพัทยาเมื่อวานเนาะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มาขึ้นเรือกันที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายนะคะ ค่าเรือก็คนละ 30 บาทนะคะ ไปกลับก็ 60 บาทนะทุกคน อันนี้ก็คือเราก็ขึ้นมาอยู่บนเรือกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือวิวนะคะ ก่อนที่จะถึงเกาะล้านนะคะ เรามองเห็นเกาะล้านกันแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเรามองเห็นเหมือนจะใกล้เนี่ย แต่ว่าระยะทางแค่นี้เราใช้เวลาเดินทางกันเกือบแบบ 35 นาทีเลยทีเดียวนะ เราขึ้นเรือกันตั้งแต่แบบ6 โมงเกือบ7 โมงอะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็คือเรือนะคะได้เทียบท่าแล้วนะคะที่หาดหน้าบ้านนะทุกคน ถ้าทุกคนมาหาดหน้าบ้านก็จะเร็วนิดนึง แต่ถ้าไปหาดตาแหวนก็จะต้องอ้อมไปด้านหลังเกาะก็จะใช้เวลานิดนึงนะ และเราก็เช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ เพื่อที่จะเอามาขี่อ้อมเกาะนะคะ อันนี้เราก็มากินข้าวเช้ากันนะคะ ที่ร้านนี้นะ ซึ่งเป็นร้านประจำของเรานะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวที่ไหนเราก็ต้องเติมพลังกันก่อน อันนี้เป็นเพื่อนร่วมทางของเรานะคะ ก็คือเพื่อนของเราเองกับลูกชายของเขานะคะ พอดีปิดเทอมนะ ก็ลงมาเที่ยวเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็เป็นอาหารที่เรากินนะร้านนี้ราคาไม่แรงเป็นราคาปกติเลย 50-60 นะคะทุกคน ซึ่งถ้าไปร้านอื่นอาจจะราคาแพงกว่านี้ได้นะ หลังจากนั้นเราก็ไปแว้นรอบเกาะกันเลยนะคะทุกคน ป้ายแรกที่เราจะไปนะคะ สถานีแรกก็จะเป็น หาดตาแหวนนะทุกคน ซึ่งตรงนี้ค่ะเราไม่ได้ลงไปที่หาดนะ เราจะไปดูที่จุดชมวิวนะคะ ตรงถนนเนาะ มันจะมีจุดชมวิวตรงนี้ค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะ เพราะมันเห็นวิวหาดตาแหวนทั้งหาดเลย แถมเห็นหาดเล็กๆ2หาดอีกต่างหากนะ ก็เราก็จอดดูวิวกันตรงนี้นะทุกคน ซึ่งหาดเนี้ยค่ะ หาดตาแหวนเนี่ยถือว่าเป็นหาดใหญ่ของเกาะนะคะ ก็นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนิดนึง มันก็ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง เราจะไม่ลงไปเดินหาดนี้นะ แต่ว่าเราจะขี่มอเตอร์ไซค์เลยหาดตาแหวนไปนิดนึงนะคะ ตรงขวามือทุกคนเห็นไหมเป็นทางเดินเล็กๆอ่ะ เป็นถนนอ่ะ เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปถ่ายรูปกันตรงนั้นนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าน้ำทะเลแล้วก็วิวนะคะ ค่อนข้างจะสวย น้ำก็ใสนะทุกคน เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาและเลยหาดตาแหวนมาแล้วนะ มายังจุดที่เราบอกทุกคนนะ คือซ้ายมืออะค่ะของหาดตาแหวนน่ะมันจะเป็นหาดสังวานแต่ว่า เราไม่ได้ไปหาดสังวานเนาะเพราะว่าแดดมันร้อนเราก็เดินไม่ไหวกัน เราก็เลยขี่รถมาด้านนี้นะคะ เป็นหาดอีกหาดหนึ่งนะหาดเล็กๆ ไม่แน่ใจว่ามันชื่อหาดอะไร เพราะว่า มันเป็นทางตันนะทุกคน แต่ว่าน้ำทะเลสวยมากแล้ววิวก็สวย เราก็มาจอดถ่ายรูปกันตรงนี้นะ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นมาที่ ข้างบนเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ขึ้นมานมัสการนะคะไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดนะทุกคน ก็ถ้าใครมาเกาะล้านแล้วไม่มาจุดนี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงนะ ซึ่ง สาวน้อยของเราก็บ่นเป็นหมีกินผึ้งเลยบ่นว่าร้อนนะคะ เพราะว่าเขากำลังโตเป็นสาวอะทุกคนก็จะบ่นหน่อย กลัวดำกลัวหน้าดำกลัวตัวดำอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องปกติของสาวๆนะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราก็ พาทุกคนนะคะขึ้นมา บนจุดชมวิวนะคะเขาเรียกว่าจุดชมวิวกังหันลมนะ ก็คือดิฉันก็คือทำตัวเป็นไกด์แล้วหนึ่งเพราะมาหลายรอบแล้วแต่ทุกคนยังไม่เคยมานะคะ ทางนี้นะทุกคนถนนน่ะ ก็ค่อนข้างจะแคบและเล็กนะ ซึ่ง มันมีรถสวนขึ้นสวนลงตลอดเวลา คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ค่ะจะต้องแบบว่า ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะทุกคน เพราะว่า มันเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากๆเลยนะ ดูสิทุกคนตรงนี้ก็คือมันคือรางวัลที่เราได้นะคะ ในขณะที่เราขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วเราเห็นวิวหาด น่าจะเป็นหาดแสมนะ เราไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าแสมหรือแสมทุกคน อันนี้ขึ้นมาถึงจุดชมวิวแล้ว แต่ว่าทุกคนเขาไม่ยอมขึ้นมา เขาอยู่กันที่ลานจอดรถ เพราะว่ามันร้อนนะ แต่ดิฉันก็หากลัวไม่นะคะ ก็ขึ้นมาคนเดียวเพื่อเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ทุกคนนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของชายหาดฝั่ง เมืองพัทยานะทุกคน อากาศร้อนมาก แต่วิวก็คือดีมากคุ้มค่านะคะ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่จุดชมวิวกังหันลมนะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นฝั่งเมืองพัทยา ซึ่งตอนนี้ฉันขึ้นมาคนเดียว มากันหลายคนมากแต่ทุกคนแบบ ไม่ไหวแล้วร้อนท้อปล่อยให้ฉันขึ้นมาคนเดียว หลานสาว ก็ไม่มาด้วย
นี่นะทุกคนดูความสู้ชีวิตของดิฉันนะ ถึงอากาศจะร้อนแดดจะแรงแค่ไหนดิฉันก็ต้องขึ้นมาถ่ายภาพให้ทุกคนดูนะ ในขณะที่หลานสาวของดิฉันเป็นยังไงคะ ร้อนค่ะ หน้าหงิกหน้างอแล้วอยากลงหาดไปเล่นน้ำแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวป้ายต่อไปเราก็จะพาพวกเขาลงไปเล่นน้ำนะ ตอนแรกอะกะว่าจะพาไปดูหาดแสมหาดเทียนแต่ทุกคนแบบอยากเล่นน้ำแล้วซึ่งหาดที่เราเลือกไว้ที่จะไปเล่นน้ำก็คือหาดประจำที่เราชอบไป ก็คือหาดนวลนั่นเองนะทุกคน ก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่หาดนวลด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะก็ทางกว้างก็จริงแต่ค่อนข้างชันนะทุกคนต้องระวังเหมือนกันนะ แล้วเราก็มาถึงหาดนวลกันสักทีนะทุกคน ซึ่งเหมือนเดิมเลยหาดสวยมากนะคะ แต่วันนี้น้ำมันลงเนาะ ลงค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มันเห็นโขดหิน เห็นหอยเม่น ซึ่งหอยเม่นขึ้นเยอะมาก เราก็ลงน้ำลึกไม่ได้นะคะ เราก็เล่นกันอยู่ที่ชายหาดน้ำตื้นๆนะทุกคน ส่วนสาวน้อยคนนี้ก็ยังคงบ่นว่าร้อนจะไม่ยอมลงน้ำเด็ดขาดนะทุกคน ฉันกลัวดำ ฉันร้อน บ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ สุดท้ายก็ไม่รอดอุ้งมือมารนะคะ โดนดิฉันตกด้วยการหลอกว่ามาถ่ายรูปให้หน่อย ไม่มีใครถ่ายรูปเลย อยากได้รูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ย นางก็เลยยอมนะคะ ลงมาถ่ายรูปให้นะคะ เปลี่ยนกางเกงลงมาแล้ว ฉันก็ต้องหลอกให้เปียกน้ำสักหน่อยนะคะ สุดท้ายก็เปียกกันทั้งคู่เลยเล่นน้ำทั้งคู่นะคะ ก็นางก็ชอบใจใหญ่เลยดีด้ามากนะคะ บอกว่าต่อไปอ่ะฉันจะไปซื้อชุดว่ายน้ำและจะกลับมาเพื่อถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ไม่มีชุดว่ายน้ำใส่ไง ใส่ของพี่ไม่ได้เพราะว่าพี่สาวนะคะ ไซส์คนละไซส์กับน้องเนาะ ตัวใหญ่เกินไปนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปกินข้าวเที่ยงกันนะทุกคน แล้วก็เดินทางกลับขึ้นฝั่งกันนะคะ เราไปตั้งแต่ 6 โมงเช้านับจากเวลาที่เรามารอขึ้นเรือนะคะ จนตอนนี้นะคะ เรากลับเรือเที่ยวบ่าย 2กันทุกคน แต่ว่าขากลับเนี่ยคือตรงท่าเรืออากาศดีมาก ลมก็แรงนะคะ ไม่ร้อนเลยนะทุกคน ซึ่งเพราะความที่ลมแรงมากนะคะ ลูกของเพื่อนนะนางเด็กผู้ชายอะเนาะ กินข้าวไม่อิ่มก็เลยขอซื้อมาม่าขึ้นไป แต่ดันทำช้อนส้อมตก ทำยังไงดีล่ะ ก็ไม่มีส้อมกินข้าวก็กลัวกันนะ แต่โชคดีที่น้องเบนซ์นะคะ น้องสาวของเรานะ พกน้ำมาด้วยก็ได้ล้างช้อนให้น้องนะคะ ก็ได้กินข้าวนะ ก็ล้างมันตรงนี้แหละนะ จะได้ขึ้นเรือกัน อันนี้ก็รอขึ้นเรืออยู่นะ ก็จ่ายค่าเรือไปคนละ 30 เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปรอเรือออกนะ คือเรือรอบเรือค่ะทุกคนมันมีนะ แต่ว่าพอเรือเต็มเขาก็ปล่อยออกเลย ซึ่งวันที่เราไปเป็นวันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะคะ เรือก็ขึ้นไปนั่งแป๊บเดียวเต็มเรือก็ออกเลยเนาะ ไม่ต้องรอนานเลยนะคะทุกคน ซึ่งด้วยความที่มันมีลมนะทุกคน ลมค่อนข้างจะแรงนะคะ ระหว่างที่เรือออกนะคะ อยู่กลางทะเลก็คือคลื่นก็ค่อนข้างจะแรงเหมือนกัน แล้วก็หลานก็บอกว่าหนูอะกลัวมากเลย แต่หนูไม่กล้าบอกพี่โบ เพราะว่าคลื่นมันแรงนะคะ หนูกลัวหนูกลับไม่ถึงฝั่ง หนูก็นั่งภาวนาอยู่ว่าให้กลับถึงฝั่ง หนูกลัวหนูไม่ได้กลับบ้าน ชีวิตสาวน้อยที่ไม่เคยขึ้นเรือนะคะ ไม่เคยออกจากบ้านช่างน่าสงสารเหลือเกินนะ ไม่กล้าบอกเราด้วย กลัวว่าเราจะเป็นห่วงแล้วก็คงอายแหละทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ